หอคอยกักขังอสูรถือเป็นสมบัติระดับสูงของสมบัติทางจิตวิญญาณนั่นแหละ คือตัวตนที่แท้จริงของตะเกียงอันนั้น และมันยังจัดอยู่ในระดับต้นๆของสมบัติทางจิตวิญญาณอีกด้วย ว้าว ระดับต้นๆ ว่าแต่สมบัติทางจิตวิญญาณมันคืออะไรกันล่ะ ก่อนหน้านี้ดาบของหมิงเหยาเองก็ถือเป็นสมบัติระดับสูงแล้ว สมบัติทางจิตวิญญาณมันต่างจากสมบัติยังไงกัน ข้าจะอธิบายยังไงดีล่ะ หอกักขังอสูรคือคุกที่ไม่อาจทำลายได้ แม้ว่าเจ้าจะเป็นผู้ฝึกตนระดับพระเจ้า หากว่าเจ้าต้องการที่จะเขย่ามัน เจ้าจะต้องใช้ผู้ฝึกตนระดับพระเจ้าถึง7คน แบบนั้นมันต่างจากสมบัติปกติไหมล่ะ โห มันทรงพลังขนาดนั้นเลยอย่างนั้นหรือ เมื่อรู้แบบนั้นแล้วเจ้าควรจะหลอกล่อให้ชายคนนั้นสนใจกับสมบัติข้างหน้านะ และเราจะแอบขโมยมันอย่างลับๆไง ฮ่าฮ่าฮ่า พวกท่านทำสำเร็จแล้ว บ้าเอ้ย ทำไมพวกมันถึงตามเข้ามาเร็วนักนะ สมบัติพวกนี้มีแค่3กล่อง พวกเราจะแบ่งกันยังไง ข้าต้องการกล่องกลาง ข้าอันไหนก็ได้ ในเมื่อท่านหวูชางเป็นคนเฝ้าประตู ข้าจึงอยากจะให้ท่านเปิดมันเป็นคนแรกนะ ตกลง ฟึบ เอาละ คนพวกนี้ช่างเห็นแก่ตัวกันนัก พี่เสี่ยวพวกเราไม่สามารถทำอะไรได้ ปล่อยให้พวกเขาเอาไปเถอะนะ น้องชาย เจ้ารู้ความคิดของข้างั้นเหรอ กึก เฮ้ นี่มัน โอสถอัคคี <laughs> งั้นข้าขอเลือกกล่องนี้ก็แล้วกัน ฟิว กึก เหอ นี่มันอาวุธวิญญาณนี่ โอ้ ดูแสงที่ส่องออกมาจากเกาะนี่สิ ฮ่าฮ่าฮ่า ของเหล่านี้มันช่างยอดเยี่ยมยิ่งนัก นี่มันก็แค่ชั้นแรกเท่านั้น ดูจากสมบัติพวกนี้สิ หลังจากนี้ไปเจ้าพวกนั้นจะวางแผนยังไงกันแน่นะ ข้าต้องหาทางกำจัดพวกมันทั้งสองคนให้เร็วที่สุด สำหรับเจ้าเด็กนี่หากมันไม่ยอมร่วมมือ เราเองก็คงไม่มีทางเลือกแล้วล่ะ พิง เฮ้ มันเกิดอะไรขึ้นกันเนี่ย ประตูอีกบานเปิดออกแล้ว งั้นข้าขอตัวไปก่อนละ ฮะ เดี๋ยวรอข้าก่อนสิ เดี๋ยวพวกเจ้า รีบเข้าไปข้างในสักทีเถอะ หอขังอสูรจะได้เป็นของข้าสักที เหตุใดเจ้าเด็กนั่นถึงยังนิ่งอยู่ล่ะ ซูมู่พวกเราเข้าไปกันเถอะ แสบนักนะไอ้จิ้งจอกเฒ่านี่